กล้องย้อนแสงสุด เป็นไร ไม่ได้หิวข้าว อ่ะสวัสดีค่ะ ไปปังต่อสามรัฐมานี่เก้าเนี่ยมันมาสุดท้ายเลยอ่ะ เก้าหกมันมานอยวีเลยอ่ะนี่ฉันไปอัดรูดหน่อยปกติมานี่เนี่ยแม่ แม่กินส้มตำแน่ๆว้ายรู้ใช่จ้า ดูแม่ค้าให้ แม่ค้าเขาให้ผักบุ้งฉันมา อืม เขาคงคิดว่าฉันเป็นหมูนะมั้ง เออดีไม่เอาลำมาให้ด้วยดูให้ผักบุ้งมา <laughs> เหมือนเก็บมาให้หมูอ่ะผักบุ้งอ่ะเออนี่แถมมาปะเนี่ย เออ ได้รูดเก้าค่ะ ก่อนกิน อ่า อ่า สามทุ่มในกลุ่มเดี๋ยวจะลงรัฐบาลให้นะคะ เป็นเลขตัวเดียว ใจอยากให้สามตัวด้วยนะ เออใจอยากให้สามตัวด้วย อยากกินเลยค่ะอันนี้เป็นตำตำปูหอยดอง มันเริ่มจะเซ็งแล้วแหละ เออเขาแถมผักบุ้งมาเห็นเห็นเห็นผักบุ้งมา ผักบุ้งนี้กินยั่วๆนะ ใครยังไม่นอนนะคะใครยังไม่นอนก็ลองเข้าครัวดู อือหือ อร่อย อือหือ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสามพันเจ็ดร้อยท่านนะคะ สวัสดีค่ะแม่ ได้วิ่งเก้าค่ะ มันมานอยวีค่ะเก้า มันกลับเห็นไหมให้เป็นคนหนึ่งเลยนะบอกตรงๆเลย ถ้าวันไหนฟันเก้าหรือฟันหกเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรชอบกลับหัว อืม อืม กินค่ะ หิวเลยกับเจ๊อ่ะฟังหนูนะ ของจริงเจ๊ผักบุ้งเออ อ่ะฟังนะใครอยากได้สามรัฐดาวโจร ลาวพิเศษนะคะหรือว่าลาวมิตรภาพแนวทางในค่ำคืนนี้ นะคะฮะ อะไรอ่ะ รากผักชี เออสูตรไหนอ่ะอุ้ยเลิศนะกูก็ว่าอยู่ทำไมอร่อยแท้ เฮ้ยสูตรไหนอ่ะ อุ้ยสูตรใหม่เขาใส่รากผักชีด้วย เฮ้ยเป็นสูตรไหนอ่ะอุ้ยตายแล้ว กินมา อุ้ยเลิศ โอ้ย ใส่รากผักชีเลิศ มาเป็นก้านเลยดีไม่เข้าพันเข้าไปในคอโอ้โหตาย อุ้ยสูตรไหนอ่ะอุ้ยโลดสูตรใหม่แน่เลยอ่ะอุ้ย อุ้ยตายแล้ว ถึงว่าอร่อยชิบหายเลย เป็นสูตรใหม่ มีสูตรก็ไม่บอกหึว่าแล้วทำไมอร่อยชังใส่รากผักชีด้วยเลิศ อือหือ ก็ว่าอยู่มันแซ่บมันแซ่บอืม เจ๊เกิดอะไรขึ้นกับห้องยี่กี่โละค่ะ ไม่มีไม่มีเวลาวาง อืม แล้วก็ ใครไม่รู้มาวางหวยมั่วตัวหมดดิฉันลบทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวค่อยไอ้นี่กันใหม่ อืม อ่ะ กี่ทุ่มแล้วสามทุ่มหรือยังโอ้ยครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวสามทุ่มเจ๊จะลงเลขแล้วนะคะ ห้าเจ็ดเหมือนงวดที่แล้วเดี๋ยวจะลงแล้วนะจ๊ะใช้สูตรนั้นแหละ อืม สูตรมั่ว คิดมากไม่ค่อยดีหรอกหวยรัฐบาลอะ สูตรแค่ไหนไม่แพ้ล็อกอืม อืม อันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เขาใส่รากผักชีด้วย รส อืม แป๊บหนึ่งนะคะแม่ อืม หิวตามเจ๊เลย ไม่เอา อร่อยอร่อย พูดถึงรัฐบาล ถ้าจะเอาไหลกันจริงๆเลยนะ ไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาขนเจ็ดอะไรมานักกันหนาก็ไม่รู้ แอะ ไลฟ์สดอยู่ คุยกับลูก ค่ะ แอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวตีเลย ดุลูกว่ากับลูกค่ะ อืม เอาจริงๆนะ พูดถึงรัฐบาล เฮ้ยเหมือน ขมอะ เหมือนเม็ดมะนาวเลย เขาไหลเจ็ดอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ นะคะ ดูเจ๊ที่ไรกลางคืนอะไรนะคะหนูชอบกินกลางคืนค่ะกลางวันหนูไม่ค่อยได้กิน ไม่เป็นไรไม่รู้ชอบหิวกลางคืน อืมพูดต่อ เขาไหลเจ็ดอะไรของเขาก็ไม่รู้นักหนาเนาะ ใช่ไหม ช่วยด้วยค่ะเป็นหนี้อยู่ โอ้ โอ้เนาะ ช่วยจังใหญ่เนาะพี่น้องค่ะ